สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาเที่ยว St Alban's Abbey นะครับ กับสวนรอบๆที่นี่อยู่ไม่ไกลจากลอนดอนครับ ใช้เวลาเดินทางมาไม่นานก็ถึงแล้ว ครับส่วนโบสถ์ St Alban's Abbey เนี่ยถือเป็นโบสถ์เก่าแก่และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษนะครับ สถาปัตยกรรมอลังการมาก เดินเข้าไปข้างในเรารู้สึกได้ถึงความเก่าแก่และความสงบมากๆครับ ส่วนรอบๆโบสถ์เองนะครับก็มีสวนกว้างให้เดินเล่นถ่ายรูปหรือมานั่งชิลได้เลยครับบรรยากาศนี้ดีมากๆบอกเลยเหมาะกับการมาพักผ่อนหนึ่งวันจริงๆครับ ส่วนการเดินทางมาที่นี่นะครับบอกเลยว่าง่ายมากนั่งรถไฟมาลงที่สถานีวัตฟอร์ดจังชันได้เลย จากที่นี่ก็ยังไปที่ Warner Bros. Studio ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบ Harry Potter นี่มาคู่กันได้เลยทีเดียวเชียวสำหรับทุกคนนะครับถ้ามีเวลาว่างอยากหาที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากลอนดอนผมแนะนำที่นี่เลยครับ St Albans Abbey มาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ก็จะเป็นคลิปบรรยากาศที่ผมถ่ายมาจากข้างในนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรู้สึกดีใจมากๆ รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมีคนดูด้วย ยังไงผมจะกลับมาอัปโหลดคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ แล้วก็ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการทำงานกับหรือว่าสมัครงานที่บริษัทรถไฟก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบ